สองดาวิไปค่ะ
สวัสดีค่ะ
Chinese New Year ปีนี้ดาวิ
ก็新年快乐นะคะ ขอให้ Chinese New Year ปีนี้ทุกคนมีแต่ความสุขความปังร่ำรวยเงินทองนะคะ แล้วก็มาเที่ยวที่ King Power ได้นะคะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ค่ะ
แล้วตรุษจีนนี่คือจะเจอใหม่ตลอดเลยเนาะ
costume วันนี้ไงฮะ
เอาค่ะ
ตรุษจีนนี่คือใหม่แบบมีอีเวนต์ตลอด
เออทุกปี
ใช่หนูชอบหนูชอบมาก
เออ
เออ
เนี่ยหนูรองานลอยกระทงงานสงกรานต์เหลืออย่างเดียวที่ใหม่อยากทำมากๆแล้วไม่มีคนเคยจ้างใหม่เลยคือร
สงกรานต์ก็ใหม่ จีนก็ใหม่ ลอยกระทงก็ใหม่
อ๋อรำไทยเหรอ
ำอยากรำ
เออแล้วไง
ใหม่อยากรำมากเลยค่ะเรียน
เออ
รำให้ดู
เอออ่ะรำโชว์เลยเออ
อ่า มา costume วันนี้ยังไงคะใหม่
แล้วก็จะ ก็เป็นจากพี่อันสุริยานะคะ ก็ แน่นอนพี่อันนี่เราแทบจะไม่ต้องบอกเลยว่าแบบเราอยากได้แบบไหนบอกว่า มีงบเท่านี้จัดมาเลยเขาก็บอกว่าโอ้โห ออกงานเธอออกงานทั้งทีมันจะเล็งๆไม่ได้แล้วไม่ใหม่แล้วหนูก็เลยโอเคปล่อยให้พี่อันทำไปค่ะก็ขอบคุณพี่อันมากๆเลยสวยสวยมากเลยค่ะ
อ่า
เนาะ
เออ
แล้วก็ใส่สบายด้วยนะคะ
ใช่ไหมฮะ
บนหัว
มันแบบ
ดีไซน์
เครื่องบนหัวนี่หนักไหมใหม่
ชาชาชาเอ
เอ
ใช
อ่
อ
บนหัวนี่หนักไหม
ไม่หนักเลย ปีนี้สบาย เคยมีปีที่หนักหัวมากกว่านี้ ปีนี้แบบ soft ๆค่ะทุกคนโอเคโอเคแต่เคยมีปีที่ใหม่แบบย้อนกลับไปดูสัมภาษณ์ทำไมแบบ เกรง ฮะ ฮะอย่างนี้แต่อันนี้โอเคละ
อ่าอย่างอย่างตอนปีที่ King Power ปีนี้มีมีอะไรพิเศษบ้างไหม
King Power ปีนี้มีอะไรพิเศษบ้าง
อ่า
ก็มีใหม่ดาวิกาค่ะ
นาน
มีน้องเจด
อ่า
เอ อ
ไบโบ
อ่า
เอ อ
แล้วก็น้องเป็กกี้
อ่า
อ่า
น้องใหม่ดาวิกาด้วย
น้องใหม่นะ
เออ
โอ้โห หนูอายุเยอะสุด
มันมีกิจกรรมมากมายเลยตั้งตั้งกี่วันนะฮะทั้งหมด
ไม่เจดอายุเยอะกว่าหนู มีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มกราคมถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ค่ะ ก็ทั้งช้อปปิ้งทั้งกิน ของกินอร่อยๆ มาได้ที่เดียวจบเลยค่ะ
อ่า อ่า
การไปเจอกับเจพิพัฒน์ในวันนี้เป็นยังไงคะเขาบอกว่าในกลุ่มพวกคุณ
ไม่เลยเหรอ
ทำร้ายจิตใจเขามาก
ทำไมอ่ะ
คุณหวานน่ะ
หวานกันมากอะ
<laughs> แต่วันนี้หนูก็ไม่ยุ่งกับเขาเลยไม่เห็นหรอ
คุณ เออ
เออ
หนูไม่ใช่นางเอกของเขา
นาน น้อยอกน้อยใจ
คนมันเคยเป็น
เออคนมันเคยเนาะ
เล่นเออ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่แล้ว
วันนี้มันไม่ใช่แล้ว
มัน
คือมันเปลี่ยนไปเป็นความหลังไปแล้ว
ใช่ค่ะ
วันวันนี้วันนี้เขาคุยอะไรกับเราเปล่าวันนี้เขามีคนมาด้วยไงเราไม่มีไง
อืม จริง เราได้แค่มองแล้วก็แบบ
ว้าย
<sighs> แต่เราก็ดีใจที่เพื่อนเรามีความรักไงเราก็ happy ฮะ
ความรัก
มันคงเป็นความรักอะเนาะ
ไม่ความรักในเพื่อนร่วมงานแบบว่าเขาอยู่กันแล้วเขาดูแบบเข้ากันมากๆ
อ๋อ
เราก็ดีใจกับเพื่อนเราด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนเราเองก็อยู่แบบมองชื่นชม
เออ
แบบเจ็บตัว
เจียมตัว เพราะว่าเราทำเขาไปเยอะไง
อ๋อ
ตอนที่เราไปเที่ยวอ่ะ
ก็คือ ก็คือปกติก็ขิงเขาเหรอ
ขิงสี่ ขิงเลย
คือแบบหวานปุ๊บ
ไม่ใช่ใหม่ก็เป็นลิลลี่ ไม่ลิลลี่ก็พี่มิวแต่พี่มิวน่าจะขิงเยอะสุด
เขาบอกว่าเขาเคยอยากรู้เล็บก็บอกจากเขาออกจากกลุ่มเลย
เออ
เขาอยากเล่น
เพราะว่าทั้งใหม่ทั้งมิวทั้งลิลลี่ทำอะไรเขามาก
แต่ใหม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาอยากออกจากกลุ่ม แต่มันไม่ได้ไงก็คือเวลาไปเที่ยวไหนก็จะมีเขาอ่ะเป็นคนอื่นก็ไปเป็นคู่จะมีคนนี้ไปเป็นขี้อยู่คนเดียว
เออ เป็นกี
ไปเป็นขี้อยู่คนเดียวแล้วก็แบบ
เป็นกี
ใหม่ก็จะพยายามแบบเออพยายามแบบเอาเพื่อนมาอยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่บางทีมันก็ไม่ได้อะเจ๋งเข้าใจป่ะ
เออ อันนี้คือเรียกว่าเอาคืนมันเจ้ากันแล้วเนาะตอนนี้เจ้ายัง
เจ้าแล้วเจ้าแล้วเพราะพี่เจ๋งเขามีคู่แล้ว
เอออ่ะเริ่มไปทำบุญหน่อยพี่ใหม่
ก็เป็นการทำบุญเป็นการทอดพระป่าที่มีความสุขมากค่ะก็เป็นการรวบรวมเงินซื้อที่ดินเพื่อถวายให้เป็น เพื่อสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ
อันนี้คือคือตั้งใจมานานแล้วหรือยังไงพี่ใหม่
ใช่ เป็นพี่เต๋อตั้งใจมาก่อนแล้วก็ชวนใหม่ค่ะแล้วก็ใหม่ก็เลยได้ไปจอยก็เพิ่งปิดงบให้ให้ได้ที่ประมาณที่ไร่สองงานค่ะ
อ๋ออันนี้คือตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่า
ใช่ค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ใช่เพราะว่าทำกันมาเรื่อยๆจนเหมือนเขาเขามีแผนกันมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะแล้วก็เลยแล้วก็ต้องขอบคุณชาวเชียงใหม่ด้วยต้อนรับดีมากเลยค่ะแบบทำพิธีสืบชะตาให้ด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยแบบโอ้โหเพิ่งเคยครั้งแรกที่เป็นโดมที่เข้าไปนั่งอะค่ะก็บอกว่าถ้าแบบชาวเชียงใหม่ไม่รักจริงไม่ทำให้นะแบบนี้อะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบ โอ้ดีใจเคยเห็นแต่แบบเห็นแต่ใน
ในละครในทีวี
ใช่เห็นแต่ในแบบเห็นภาพเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
วันหนึ่งแบบไปนั่งอยู่ก็รู้สึก
ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมแล้วเขามีเสริมดวงชะตาเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
ศักดิ์สิทธิ์ค่ะดี ไม่ต้องอันนั้นอ่ะ
เออทำไมไม่พอ
คือเราไม่ต้องหรอกเราคู่เราไม่ต้องเสริมแล้ว
จัดแจงเอง
ไม่ต้อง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 ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ
หล่อว่ะ สามไปทำขนาดนั้น
ไม่ขอแค่งานขอแค่ความสุขตอนนี้ขอแค่ความสุขของงาน
อ๋ อ
เพราะความรักมันดีอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อยู่ตัวค่ะเรื่อยๆอยู่
อยู่ตัว
ทำไมตอบตอบความรักแล้วมันดูนิ่งล่ะฮะ
ตัว
หวานอยู่ตัว
ใช่ พี่รู้ใจหนูมันกระดกกระเดกหนูก็เลยแบบเริ่มมึนหัวมันก็อยู่ตัวค่ะ
ปวดหัวแล้วเหรอ
แต่ว่าภาพภาพที่ ว่านกบินออกไปเหรอ จริงๆจริงๆภาพภาพที่ไปทำบุญน่ะแล้วชุดขาวอ่ะเกือบยินดีด้วยนะใหม่แล้วนะ
ใหม่ยังอยู่ไหมลูก
ที่จริงอ่ะใหม่บอกว่าอะไรใหม่ใหม่ใหม่คิดว่าใหม่อาจจะเก็บรูปไว้ก่อนแล้วพอแบบเกิดต้องมั่นขึ้นมาจริงๆอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์อ่ะโอ้ย
โอ้ย ก็คือเอารูปนี้เหรอ
อ๋อ
ก็เอาชุดไปเลยแล้วมีมีช่างภาพมาพร้อมไม่ต้องจ่ายตังค์
โอ้ย แต่
วางแผน
แต่
จัดแจง
แต่ไม่ได้คอนเทนต์มันต้องเกิด
อ๋อ
ก็เลยต้อง ต้องลงจริงๆเพราะว่าต้องให้พี่ๆรับบุญว่าแบบรู้ว่าเรามาทำบุญแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องสาอนุโมทนาสาธุกัน
เออใช่
จะมีจะจะมีโปรเจกต์ต่อไปอีกไหมน้องใหม่แบบบุญใหญ่ๆแบบเนี้ยที่จะไปทำกับพี่เต๋อเนี่ย
ก็เลยต้องลง ปีนี้น่าจะต้องปีนี้น่าจะมีได้ทำบุญค่ะแต่ว่ายังไม่มีตอนนี้
อ๋อ
เรื่อยๆนะ
แล้วของเรามีไหมของเราเองมีไหม
ไม่มีเลย เรื่อยๆ
ให้พี่เต๋อชี้นำไป
ก็จะเป็นแบบว่าทำบุญ
ก็พี่เต๋อเป็นคนมีบุญมากๆที่พาใหม่ไปทำบุญด้วย
อ่า
ใช่ก็ดีใจที่พี่เต๋อพาเข้า เออพี่เต๋อเหมือนพาหนูเข้าสายธรรมะมากขึ้นตั้งแต่เขาบวชไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเขาอยากหาเรื่องที่จะเข้าวัดบ่อยๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
ธรรมะ
ใช่ค่ะเขาก็เลยเริ่มพาใหม่เข้าไปเยอะๆแหละ
ไม่กลัวเหรอเขาเข้าไปนานๆเดี๋ยวเขาไม่ออกมา
หนูก็ตอนแรกหนูกลัวแต่ตอนนี้ก็เริ่มเข้าไปด้วยก็เริ่มรู้สึกสบายใจนั่งสมาธิได้นานขึ้นค่ะแต่ไม่ต้องกลัวนะลุงไม่บวชตลอดชีวิต
อ่า
เอาได้ไงลุงอยู่
เนาะ
เออ
โน่น
ไม่บวชตลอดชีวิตเนาะโอเคพี่เต๋อ confirm พี่เต๋อ
เช็คแล้วเช็ค
เออใช่
confirm
แล้วเช็คแล้ว
ไหมใช่
เช็คแล้วเช็คแล้ว
อันนี้คือต้องมาดูแลตลอดเลยอะเห็นหลังๆพี่ออกงานพี่เต๋อต้องมาดูแลมา
เออเออใช่เขามาทุกงานเลยนะ
take care
เออ
จ๋า
เออ
เออดู
อยากให้มาตลอดอ่ะ
เข้าวงไหมล่ะ
เออ
เออ
เฮ้ย
ได้เขาบอกว่าได้
ทำไมทำไมเราต้องพกพี่เต๋อไปด้วยตลอดมันไม่ได้มีกำลังใจ
วันนี้ผู้ช่วยป่วย
อ๋อก็เลยให้พี่เต๋อเป็นผู้ช่วย
ก็เลย
เอา
ไม่ใช่ก็เลยให้เหมือนมีพี่เต๋อคอยมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าผู้จัดการก็ก็จะมาเหมือนกันแต่ว่าเมื่อเมื่อคืนนอนดึก
อ๋อ กิจการท่องเที่ยวเนาะ
โดนเซลพี่พี่ก็ก็พี่ก็ไปเที่ยวด้วยไง
เอา เอา
พี่นั่นแหละไปเที่ยวพาผู้จัดการหนูเสียคนเลย
โดนบังคับโดนบังคับโดนบังคับ โดนบังคับไป เออ
ค่ะก็ใช้ชีวิตให้เขาเรียกอะไร work life balance เราเราทำงานหนักเราก็ต้องเที่ยวด้วยเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะคะแล้วก็ทำบุญด้วยค่ะ
อ่า เที่ยวด้วย เอ อ่า
เก่งมาก
อ่ะถามเรื่องคดีความนิดนึงน้องใหม่
ค่ะ
คดีความที่ฟ้องฟ้องเป็นไงบ้างนะ
เอ่อ
อัปเดตเรื่องนะ
อัปเดตเรื่องที่เรื่องเอ่อช่วงช่วงไม่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของเอ่อขั้นตอนของ ทนายไปค่ะก็คือไปปล่อยเป็นเรื่องของทนายไปเลยค่ะ
ทนายได้อัปเดตอะไรบ้างไหมครับว่ามันเป็นถึงจุดไหนแล้วยังไงแล้วบ้างครับ
อัปเดตว่าระเบิดตัวเองกันไปค่อนข้างเยอะ
อ๋อ
อ่า
หมายความว่าปิด account อะไรเงี้ยเหรอ
หมายถึงแบบ account ระเบิดเลย
หายโปรไฟล์อย่างเงี้ยหรอ
ระเบิดตัวเองกันไปค่อนข้างเยอะใช่
มีมีประมาณกี่กี่รายน้องใหม่ที่เรา
มีแบบเข้ามาขอโทษขอโพย
ที่ระเบิดตัวเองเหรอเยอะมากเลยค่ะ
เออ แล้วเรา
ก็เหมือนเหมือนอันนี้มันเป็นเคสที่สอนเลยนะว่าเวลาเราจะแบบเราจะว่าใครเนี่ยแล้วพอเราโดนพอมันจะเกิด
เออ
ความอะไรความซวยเริ่มเข้าใกล้ตัวเนี่ย
เออ
มันมันก็จะหนีก็มันจะเป็นอย่างนี้ดังนั้นเวลาเราจะโพสอะไรเนี่ยเราเราคิดก่อนนิดนึงดีกว่า
เออ
ว่าแบบ เออเรา เรามีสติเรารู้ว่าคำที่เราโพสไปมันไม่ย้อนกลับมาทำร้ายเรานะอะไรเงี้ยดีกว่าดีกว่าค่ะไม่งั้นก็ต้องแบบเนี้ยระเบิดระเบิดแต่แต่ใหม่เชื่อว่า
ระเบิดตัวเอง
ก็อาจจะเปิดใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยก็มันจะเป็นวงจรเนี้ยไปเรื่อยๆ
เอาแล้วทางนั้นมีแบบว่ามีบอกไหมว่ามันจริงๆมันสามารถตามได้ว่าแบบเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราก็ปล่อยผ่านเปิด
คือมันก็อยู่ในช่วงที่เหมือนแบบ ก็คล้ายๆเหมือนอย่างนั้นนะคะเพราะเราเห็นว่าแบบ ก็ไม่ทำอะไรแล้ว เราก็เหมือนจะให้อภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ feel แบบเหมือนคล้ายๆว่า เออมันก็เหมือนเสียเวลาชีวิตเราเหมือนกันที่มาตามอะไรแบบเนี้ย ก็เลย เหมือน save เอาไว้แต่ว่ายังไม่ได้แบบ
ลงมือ
รุนแรงอะไรขนาดนั้นค่ะแต่ก็พร้อมเสมอแต่แค่ว่าเออพอมันมันต้องไปลง detail จริงๆอะการทำอะไรแบบนี้มัน บางทีชีชีวิตของเรามันมีเวลาในชีวิตของเรามันมีค่ามากๆ ที่จะไปทำอะไรหลาย ๆ อย่างอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สุดท้ายเลยอะเพราะตอนนี้อะมีทั้งธุรกิจนู่นนี่นั่นที่เราจะต้องทำงานและเปิดตัวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอเรียนเชิญพี่ๆวันที่สิบหก
เปิดค่ายอีกเออสิบหกกุมภายังไง
มา สิบหกกุมภานะคะพี่ๆ
สิบหกกุมภา
หนูเปิดค่าย ดูแลนักแสดงแล้วก็เปิด line up ของค่ายเป็นครั้งแรกเลยค่ะก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ป้าเรียนเชิญไปประกบเรียนเชิญได้เลย
เออ มีอะไรดึงดูดไหมคะมีอะไรดึงดูดไหมคะ
พี่ชอบแบบไหนล่ะ
อื
หญิงล้วนค่ะเด็กในค่าย
ม
พี่ชอบเฮ้ยมีผู้ชายสองคน
อ๋อ
เอ้ยจริงเหรอ
หนึ่งหนึ่งนั้นคือพี่เต๋อ
อ้าว
มีเด็กผู้ชายสองคนแล้วก็มีพ่อของเด็กหนึ่งคน
ถ้าเป็นฉันทวิทย์ ชื่อฉันทวิทย์
เออพ่อของเด็กคือฉันวิทย์แล้วก็มีเด็กอีกสองคนนะคะ
เออ เออ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นใครแล้วก็จะอยู่ในโปรเจกต์ไหนของค่าย
อ่า
ฝากเรียนเชิญค่ะ
สิบหกกุมภา โอเค
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณไม
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค์
เจอจ้าน้องใหม่
พี่ๆค่ะ
เดี๋ยววิของภาพนิ่งของพี่ก่อนนะ เดี๋ยวไปตรงกลางนะ
เออ
ใช่ค่ะ
davikah ลูกมา
ทุกคนมาดามมัน
อ่ะกล้องนี้นะคะเหมือนนี่
หมดเลย
ไม่คะไม่คะ
ตรงนี้หนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
เดี๋ยวไล่ไปนะคะ
แม่นวลเนอะ
มาขอกล้องนี้หน่อยค่ะหนึ่งสองสามสวยมากค่ะขออีกรูปนึงค่ะ
ของคุณเหรอวะ
นวล
ใหม่จ้ะใหม่
อ่านก็อ่าน อ่าน ไปนี่เลย
ได้ยังดาวีดาวี
เอา เดี๋ยวก่อนเราต้องการ
ไปกล้องนี้กล้องนี้นะ ถ่ายรูปถ่ายรูปกันอ่ะอ่านั่น
พี่ดาว
เดี๋ยวว่าเนี่ย
ไม่ไม่กล้องนี้
ว่าเรียนเชิญพี่เต๋อกลับบ้านหน่อย
ไม่ค่ะ ไม่ไม่กล้องนี้จ้า ไม่ค่ะถือด้วยนะคะ ไม่ไม่ไม่จ้าตรงกลางนะหนึ่งสอง มือถือซ้ายด้วยนะคะ ไม่มองกล้องนี้ด้วยค่ะ
ล่าสุดเลี้ยงนกไว้บนหัวแล้วค่ะเออ
เป็นคอนเซ็ปต์ของใหม่นะออกงานจะไม่มีอะไรหนัก
เออ
พี่อาพี่อา
โอ้ย
ไม่หันไม่หันตรงด้วย ไม่หน้าตรงด้วยไม่ ไม่ตรงด้วย